นั่งสบายๆนะครับทำความรู้สึกสบายๆเครานี้การนั่งก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละท่านบางท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องหลังเรื่ขาก็นั่งเก้าอี้ได้นั้นการปฏิบัติอยู่ที่จิตเรานั้นถ้าไม่ไหวก็นั่งเก้าอี้คนไหนที่อยากจะสร้างบาร,รมีจะสร้างความอดทนสร้างความเพียรร่างกายท่านไม่ได้มีอะไรก็นั่งที่พื้นเพื่อเปการฝึกให้อดทน ถ้ามีขันติมีวิริยะและมีความเพียรสติสมาธิก็จะเกิดขึ้นได้นั่นแหละแต่เหตุปัจจัยของท่านที่สะดวกนะครับแต่ที่เราฝึกเพื่ออะไรเพื่อให้เรามีบารมีที่เข้มแข็งขึ้นมาจะได้นําไปใช้ในชีวิตประจําวันได้ท่านใดที่นั่งเก้าอี้นะครับก็นั่งสบายสบายรีแลกซ์นะครับท่านนั่งเก้าอี้นะครับท่านนั่งพิงพนัสแล้วมันเพลินน,นะครับขยับออกมาจากที่พิงนิดหนึ่งนะครับให้ก้นขยับนิดนึงให้หลังตรง พอเวลามันมีความสุกมันสบายแล้วมันเพลินแล้วสติมันไม่เกิดนะครับนั่งให้มันคล่องนิดนึงให้มันลาบากนิดนึงให้มันเจ็บนิดนึงเมื่อมันเจ็บมันลาบากปุ๊บสติจะคอยตามรู้สติจะคอยตามดูแต่ถ้านั่งพิงปุ๊บเพลินละพอเพลินได้พอแล้วหลับไปอีกไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับงั้นพอนั่งเนี่ยนั่งแค่เอาให้ร่างกายมันนั่งได้แต่ไปนั่งเพบเพลิดเพลินแล้วพอใจนะสุดสดแล้วก็นั่งหลังตรงคอตั้ง มือจะไว้หัวเข่าก็ได้จะกุมไว้ก็ได้แล้วแต่ท่านถนัดขนัะที่นั่งนะครับปรับร่างกายให้ดีขนะที่นั่งมันจะมีสองส่วนคือรูปและก็นามรูปก็คือร่างกายนี่เองคือตาหูจมกูกลิ้นกายนามก็คือเรื่องความคิดความปรุงแต่งและก็ทั้งจิตนั้นสังเกตนะนั่งสบายๆนะครับท่านใดที่นั่งพื้นนะครับถ้าสุขภาพท่านไม่มีปัญหาก็นั่งพื้นเท้าขวาทับเท,ท้าซ้ายมือ จะเอามือขวาทับมือซ้ายก็ได้หรือจะเอามือไว้บนหัวเข่าก็ได้แล้วแต่ท่านถนัดนั้นหลังตรงคอตั้งขึ้นมานะครับหลังโกงคอตกให้รู้ทันเอาร่างกายกับจิตใจก็เปรียกสมบอนดอกบัวที่จะบูชาท้าพุทธเจ้าขณะที่เราจะปฏิบัติเนี่ยเราบูชาท้าพุทธพระธรรมประสงฆ์ด้วยการปฏิบัติบูชาไม่ได้บูชาด้วยของหอมของหวานหรืออาหารคาวหวานทั้งสิน้น แต่เราเอาจิตนิปฏิบัติถือว่าเป็นการบูชาอันยิ่งใหญ่เหนือใดทั้งสิน้นอันเอาร่างกายและจิตใจบูชาทระพุทธธรรมประสงค์ในการปฏิบัติอันนั่งหลังตรงคอตั้งไม่บังคับร่างกายถ้าบังคับเราจะเกร็งนะครับนั่งสบายๆรู้สึกสบายสบายกายนั่งหลังตรงคอตั้งจิตเป็นคนรู้กายที่นั่ง อันนี้จิตกับใจก็คนละอย่างใจคือความคิดทั้งหลายที่เป็นปรุงแต่งขึ้นมาจิตเป็นคนรู้คราวนี้เราจะเห็นว่าจะมี3ส่วนแล้วนะตอนนี้คือมีร่างกายที่นั่งร่างกายประกอบด้วยตาหูจมูกลิ้นกายมีใจใจก็วามความคิดความนึกทั้งความคิดที่ดีคิดไม่ดีคิดเป็นเรื่องของอดีตเรื่องอนาคตเรื่องของกุศลนากุศลเรื่องของความสุขความทุกข์หรือเฉยแล้วก็เรื่องการเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสแล้วก็สัมผัส แล้วก็เรื่องของจิตเป็นผู้รู้ทุกอย่างที่กระทบเข้ามาทางอายตนะก็คือทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วการปรุงแต่งทางใจเมื่อร่างกายนั่งหลังตรงคอตั้งสบายสบายต้องสบายสบายถ้าไม่สบายสบายจะตึงจะเครียดนะครับถ้านั่งกรรมฐานเป็นมันจะมีความสุขณนะปัจจุบันนี้เลยท่านนั่งแล้วจะเอาให้ดีนั่งแล้วจะต้องได้แบบนี้นั่งแล้วต้องนิ่งนั่งแล้วต้องว่าง นั่งเราจะต้องอุเบกขาอันนี้คือนั่งเพราะหวังผลนั่งเพราะตัณหาแต่เราจะนั่งด้วยปัญญาให้จิตเปสติขึ้นมาก่อนวันนี้เราจะปลุกธาตุรู้ให้ตื่นเราจะปลุกจิตให้เป็นผู้รู้ผู้ดูเรานั่งแต่จิตมีงานทําตลอดนะไม่เช่นนั่งแล้วเพลิดเพลินับความสุขความดีความนิ่งแต่นั่งเพื่อเป็นผู้ดูผู้รู้ให้จิตรู้ธันารมณ์ทั้งหลายที่ปรากฏแล้วก็สังเกตเอาสบายสายให้จิตเราตื่นขึ้นมา แม้กระทั่งสภาวะจะง่วงจะมืดสภาวะจะขี้เกียจจะเบื่อหรือแม้กระทั่งสภาวะจะปิติจะสุขจะมีกุศลเกิดขึ้นจะมีอดีตท,ที่ดีหรือบางคนนั่งเนี่ยนั่งแล้วคิดไปเรื่อยๆเลยนั่งคิดปรุงแต่งนั้นาหาทเรื่องคิดปรุงแต่งแล้วก็รู้ทันนะฮะร,รู้ทันแล้วข้อนี้หลักก็คือการจะฝึกสติให้จิตเป็นผู้ดูผู้รู้ได้ให้จิตตื่นขึ้นมาได้ ต้องอาศัยฝึกสติสติฝึก,กบ,บ่อยมันก็จะเร็วขึ้นทันอารมณ์ได้ง่ายขึ้นฝึกสติต้องอาศัยอะไรก็ต้องอาศัยข้อที่หนึ่งหากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งขณะที่เรานั่งเนี่ยก็เอาร่างกายที่หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็รู้สึกตัวไปด้วยคนไหนที่หายใจเข้าแล้วไปอยู่ที่ลมหายใจเห็นแต่ลมหายใจเนี่ยเห็นแต่ลมหายใจไม่สนใจอย่างอื่นเลยอย่างนั้นเขาเรียกว่าเพ่งนะเพ่งเพ่งคืออะไรทำไมถึงเพ่ง พราะอยากให้มันดีอยากให้มันสงบอยากให้มันเบาก็เลยไปเพ่งไปบังคับไปกดจิตเอาไว้นะครับพอเราเพ่งให้รู้ว่าเพ่งแล้วก็กลับมาที่วิหารธรรมเห็นร่างกายหายใจเข้าร่างกายหายใจออกหรือคนไหนที่ใช้ท้องพองยุบก็พองแล้วก็เห็นร่างกายนั่งอยู่ยุบก็เห็นร่างกายนั่งอยู่แล้วคนไหนที่พูดโธพูดโธไปก็รู้สึกตัวไปด้วย ถ้าเราจะเอาพ <Af> ุทโธพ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 ุทโธนั่นจดจ่อที่พุทโธก็ไปเพ่งพุทโธพอเพ่งพุทโธไปก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่รู้การกระทบเมื่อไม่รู้มันได้กลายเป็นสมาธิแบบเพ่งไม่ได้กลายเป็นสติที่รู้ทันอารมณ์อันสติที่ฝึกมาเราก็จะรู้ทันการกระทบทางอายตนะเราจะไม่หนีโลกไม่หนีการกระทบแต่จะมีสติตั้งรู้การกระทบนั้นเมื่อการกระทบนั้นเกิดขึ้นแล้ว เราก็สังเกตซิว่าจิตของเราเนี่ยไหลออกจากฐานไหมเราจะรู้ได้ไงว่าจิตเราไหลหหลงก็ตรงที่เราลืมฐานนี่เองตรงที่เราลืมฐานเนี่ยไหลออกไปข้างนอกแล้วถ้าไม่เห็นกายนั่งหายใจเข้าไม่เห็นกายนั่งหายใจออกแสดงว่าจิตต้องไปอยู่ที่อดีตไปอยู่ที่อานาคตไปอยู่ที่กุศลอกุศลไปอยู่ที่การปรุงแต่งพอมีอย่างนี้เกิดขึ้นให้รู้ทันแล้วเอาใหม่แล้วก็กลับมาเห็นร่างกายนั่งใหม่แล้วถ้าเกิดนั่งนั่งไป ไปเห็นตลมหายใจเข้าลมหายใจออก <_ T> เห็นตลมหายใจ <_ T> นั่นคือเพง่ง <_ T> เพ่งลมหายใจไว้ทําอะไรไม่ได้แล้วมันไปเพ่งแล้วออกจากฐานลนะให้รู้ทันใหม่แล้วก็กลับมาเห็นร่างกายหายใจเข้าร่างกายหายใจออกพอนั่งนั่งไปแล้วหลังโกงคอตกลืมตัวเองเอาใหม่รู้ทันก็ปรับร่างกายใหม่สติจะต้องรู้ทันกายรู้ทันใจถ้านั่งแล้วคอตกหลังโกงแล้วก็หลับไปเลยอันนั้นก็ไม่มีสติ เราจะรู้ได้ยังไงว่าสติเราดีก็ตรงที่วิกฤตเกิดขึ้นกับเรานี่แหละวันวิกฤตที่เกิดขึ้นคืออาหารกรอบๆพอ,อนักปฏิบัติธรรมตอนที่ง่วงมากๆนี่คือโอกาสของเราจะต้องมีสติเบื่อมากๆมีสติขี้เกียจมากๆรำคาญมากๆงุดหงิดมากๆคือโอกาสของการมีสติเาฉะนั้นสติฝึกไว้ต่อไปสติจําเป็นทุกที่ทุกสถานในการทุกเมือ่อต่อไปพอเราโกรธขึ้นแรงๆปุ๊บเราจะรู้ว่าโกรธ แล้วจิตจะสลัดความโกรธแล้วกลับมาที่วิหารธรรมความโกรธยังไหววอยู่แต่จิตไม่จับโกรธจิตกลับมาที่วิหารธรรมสักพักความโกรธจะเสื่อมเองเพราะจิตไม่ไปจับต่อไปความโลภความหลงความสุขความทุกข์กุศลอกุศลก็เหมือนกันพอจิตไปจับปุ๊บจิตจะรู้ทันปุ๊บแล้วจิตกลับมาที่วิหารธรรมแล้วจิตจะวางมันแล้วกลับมาที่วิหารธรรมอารมณ์ทั้งหลายก็จะค่อยๆเสื่อมไปหรือความปวดขาเกิดขึ้นจิต จะไหลไปจับความปวดก็ให้มันไหลไปแต่สติรู้ทันปุ๊บสัมปชัญญะกับสติก็จะดึงจิตกลับมาที่วิหารธรรมพอกลับมาที่วิหารธรรมความปวดยังไหวๆอยู่นะยังเจ็บอยู่นะแต่ความปวดจะลดลง50%เลยเประเลยเกือบเกือบห้เลยทําไมถึงลดเพราะจิตไม่ไปจับไม่ไปยึดมันความเจ็บยังมีอยู่นะแต่ไม่เข้ามาที่ใจเราจิตเป็นอิสระจากความเจ็บแต่ความเจ็บยังมีที่ร่างกายแต่จิตจะเห็นว่ากายมันเจ็บแต่จิตไม่ได้เจ็บ จิตก็ยังสามารถมีความสุขในการรู้ทันความทุกข์ได้ถ้าอินทรีย์ไม่แก่กล้าก็หมั่นพาดึงก่อนพามันกลับมาก่อนต่อไปถ้าแก่กล้ามาแล้วมันจะกลับมาเองด้วยตัวของมันเองมันจะดีดตัวออกจากทุกข์มาเองมีปัญหาของชีวิตสติจะรู้ทันแล้วจะพาจิตดีดออกจากปัญหาเองทุกข์ทั้งหลายก็จะห่างเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นตัวสติเนี่ยฝึกเอาไว้นะครับมันรู้ทุกเวลาฝึกที่จิตร่างกายจะทำมาหากินอะไรก็ได้ จิตจะเป็นคนรู้คนดูแลวเวลาฝึกสติที่สำคัญเทคนิคของการฝึกก็คือไม่เอาดีไม่ผักเสื่อมไม่ดึงเจริญไม่ทำเพื่อให้ได้ผลแต่การฝึกสติคือทำเหตุนั้นขณะฝึกสติต้องอาศัยจิตที่หลงไปจิตที่ไหลไปแล้วรู้ทันแล้วกลับมาตรงนี้จะได้สติหรือว่าเดินอยู่นั่งอยู่เดินจงกรมนั่งกับฐานสวดมนต์รู้ทันนี่คือการได้สตินั้นจิตที่หลง มีประโยชน์ทําให้จิตที่รู้เกิดขึ้นจิตที่ไหลไปมีประโยชน์ทําให้จิตรู้ว่าไหลเกิดขึ้นมันหลายคนภาวนาเพื่อจะไม่ให้หลงภาวนาเพื่อจะไม่ให้ฟุง้งบางคนมาส่งการบ้านบอกคนฟุ้งตลอดเลยอาจารย์ตรงที่ฟุ้งเนี่ยถ้าคุณขยันน่ยคุณก็จะรู้ทันว่าฟุง้งแล้วกลับมาฟุ้งอีกกลับมาฟุง้งหลานครั้งก็รู้หลานครั้งฟุ้งร้อยครั้งก็รู้ร้อยครั้งพอรู้บ่อยๆต่อไปรู้มันจะมากฟุ้งจะน้อยลง เมื่อรู้เข้มแข็งสติแก่ก้าจิตจะรู้อยู่ที่ฐานแต่จะมีความฟุ้งซ่านจะมีความคิดจะมีการกระทบแต่จิตนะจะไม่ไหลไปหาเขาแต่จิตจะเบาสบายอยู่ที่ฐานจะนิ่มเบาสบายควรไวและก็เหมาะการงานจะตั้งมั่นเป็นผู้ดูผู้รู้อยู่ที่ฐานโดยไม่ไหลออกไปหาเขาเมื่อมีการเห็นเกิดขึ้นจิตอยู่ที่ฐานและรับรู้การเห็นเมื่อมีความคิดเกิดขึ้นจิตอยู่ที่ฐานและก็ตั้งมั่นรับรู้ความคิด รับรู้การกระทบทั้งหลายโดยจิตไม่ไหลเมื่อไม่ไหลก็ไม่มีเราในทุกแต่ทุกยังมีอยู่นะยังมีทุกเกิดขึ้นทุกตั้งอยู่บีบครับและทุกก็เสื่อมไปเองโดยตัวและเหตุของมันเองแต่ไม่มีใครเป็นผู้ทุกข์นั้นตัวสติี่จะพาเราออกจากทุกทั้งหลายได้รัะนั้นทุกจะสั้นและทุกจะนานขึ้นอยู่กับอินทรีย์ของการฝึกคนไหนที่ฝึกมานานแล้วมีสติฝึกสักแปบ 1, 2, ๊บหนึ่งสองสามวิธีสติเกิดแล้วก็เดินปัญญาต่อไปได้ก็ไก่นั่งอยู่จิตเป็นคนรู้ แต่วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะต้อง make sure แน่ใจได้ว่าสติเราตื่นไหมวัดผลตรงไหนตรงที่ปวดมากๆมีสติรู้ทันว่าปวดไหมตรงที่หลังโกง่งคอตกและความง่วงครอบงำม,มีสติรู้ทันแล้วปรับแล้วกลับมาคล้นข้อที่หนึ่งไหมนะเราไม่ภาวนาเพื่อเอาดีเราไม่ภาวนาสุสงบนะแต่ภาวนาเพื่อมีสติรู้ทันตรงสติรู้ทันคือตรงที่มันง่วงมันเบือ่อมันสุขมันปิติ ตอนที่มันเคลื่อนไหวกายกายหายใจเข้ากายหายใจออกรู้ทันไหมพอรู้ทันแลวสังเกตเห็นไม่ร่างกายนั่งหายใจเวลาจ,จะคิดอย่าไปบังคับให้มันคิดขึ้นมาตรงที่มันคิดแต่เป็นโอกาสที่จะฝึกสติแล้วคิดดีคิดชั่วมีสติรู้ทันแล้วกลับมาทิฏฐานแต่ถ้าจิตไม่คิดเลยบังคับเอาไว้นิ่งนิ่งนิ่งแสดงว่าต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างแล้วต้องบังคับจิตไว้งั้นการเพ่งการเผลอ เราต้องจําหน้าตาออกมาได้ถ้าเผลอคืออะไรคือลืมฐานลืมวิหารธรรมแล้วไปอยู่ที่ความคิดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสการเพ่งคืออะไรการบังคับจิตเอาไว้ให้อยู่ที่ลมหายใจอยู่ที่พุทโธอยู่ที่พองหนอโดยไม่สนใจไรเลยบังคับเอาไว้งั้นการที่เราฝึกจะให้มีสติเกิดขึ้นจะต้องเร็วสติจะต้องเร็วค่อยรู้ทันก็ค,ค่อยสังเกตเพ่งเป็นยังไงเผลอเป็นยังไงแล้วเวลาเบื่อมีเราในความเบื่อไหมแล้วว่าเรารู้ว่าเบื่อ พอเบื่อแล้วจิตไหลไปจับความเบื่อแล้วพาจิตกลับมาที่ฐานไหมก็ค่อยสังเกตตรงนี้เอานะครับพอค่อยฝึกต่อเนื่องเพราะการปฏิบัติเนี่ยใช้มีสติเนี่ยขนาดเนี้ยวันที่หนึ่งเราก็จะนั่งสบายสบายการสวดมนต์ชั่วโมงหนึ่งนั่งกรรมฐานประมาณเกือบชั่วโมงเดินจงกรมเกือบชั่วโมงเพื่อให้ใจกับกายมันปรุงแต่งมันจะปรุงดีปรุงชั่วแต่เขาเนี้ยเราจะฝึกสตินั่งเพื่อให้มันเจ็บขึ้นมานั่งมันเบื่อขึ้นมานั่งให้มันสุขขึ้นมานั่งให้ขันห้ามันเด้งขึ้นมา จะทุกข์จะสุขจะอะไรก็แล้วแต่เราจะใช้การฝึกสตินะฮะยิ่งนั่งนานและเบื่อไม่ชอบตรงนี้คือโอกาสของการฝึกสติรู้ทันใจเราแล้วกลับมาทิฏฐานทำบ่อยๆบ่อยๆเพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งต้องหมั่นมีข้อที่หนึ่งเสมอมีสติลงปัจจุบันที่วิหารธรรมคือทํากรรมฐานขึ้นมากองหนึง่งนะครับแล้วก็หมั่นรู้สบายบายหมั่นรู้สบายสบายคำว่าหมั่นรู้นะครับมันจะมีศัตรูอยู่สองอย่าง คือหนึ่งเผลอตรงที่เผลอนะ่ะไม่รู้ละไม่มีสติละอันที่สองคือเพ่งหรือบังคับไว้ให้จิตไม่ไหลให้จิตไม่คิดกดรูคิดไว้นั่งบังคับไว้อันนี้เขาเรียกว่าเพ่งพอพอมีสองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเกิดขึ้นทั้งเผลอแล้วก็เพ่งต่อไปข้อที่สองก็คือตามรู้ตามดูกายและกัใจพอมีสติแล้วต่อไปถ้ามันเผลอหรือมันเพ่งหรือมีการกระทบใดเกิดขึ้นสังเกตจิตเราถ้าจิตไหลออกไปหาเขา วัตถุข้างนอกหรือไหลไปข้างในไปเพ่งเอาไว้นะฮะข้อที่สามก็ให้รู้ทันพอรู้ทันแล้วนําจิตกลับมาใหม่คนไหนที่จะใช้พุโทโธก็พุโทโธไปได้รู้สึกตัวไปด้วยคนไหนที่เห็นร่างกายหายใจเข้าหายใจออกก็รู้สึกตัวไปด้วยคนไหนที่พองหนอยุบหนอก็รู้สึกตัวไปด้วยทําไมถึงต้องให้จิตรู้สึกทั้งตัวรู้สึกหลวหลวมๆทาไมไม่บังคับไม่เพ่งเอาไว้เพราะว่าเราต้องการให้จิตเป็นอิสระให้ใจเป็นอิสระ เมื่อใจเป็นอิสระและ้วคราวนี้มันจะคิดแล้วครเนี่ยมันจะฟุ้งละวนั่นเราปล่อยให้จิตเป็นอิสระใจเป็นอิสระต่อไปความคิดมันจะผุดขึ้นมาตรงที่มันค่อยมันผุดขึ้นมาเป็นโอกาสของเราจะได้ฝึกให้มันง่วงขึ้นมาเบื่อขึ้นมาจะได้ฝึกใหม้มีสติหาวิสติรู้ทันปุบก,ก็นําจิตกลับมาที่วิหารธรรมอันนี้คืคอการฝึกคือการฝึกให้มันเป็นสติเกิดขึ้นแล้วคราวนี้ข้อที่สี่ก็คือหมันทวนทุกข,ข้อหนึ่งเนืองนะครับเพราะหนึ่งมีกรรมฐานขึ้นมากรองหนึ่งตามรู้ตามดูสบายสบาย ข้อที่สองเวลากระทบสังเกตจิตเราถ้าจิตไหลจิตเพ่งจิตบังคับให้รู้ทันแล้วกลับมารู้สึกตัวใหม่เริ่มต้นใหม่จากข้อที่หนึ่งเสมอแล้วหลังจากนั้นพาจิตกลับมาที่วิหารธรรมข้อที่สี่ก็คือทวนตามรู้ตามดูหมั่นทวนบ่อยๆว่าเราเป็นหลงหลับหรือไม่หลงเพลินหลงเพ่งไหม,ไม,มไ,ไม่ว่าอะ,อะไรเกิดขึ้นย้อนกลับมาข้อที่หนึ่งตอนนี้มีใครคอตกบ้างหลังโกงบ้างให้รู้ทันเราก็ปรับแล้วกลับมาทิฐานใหม่ เราฝึกไปเรื่อยๆต่อเนื่องนะครับเทคนิคก็คือไม่เอาดีไม่ผลักเสื่อมแต่เรามีศีลของเราไว้ตามรู้ตามดูพออะไรเกิดขึ้นสังเกตจิตเรานะไหลไปไหมรู้ทันไหมเวลาปวดเราก็เข้าไปอยู่ในความปวดไหมหรือเรารู้ว่าปวดพอรู้แล้วกลับมาเห็นร่างกายนั่งหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้บังคับไว้ทื่อๆเพ่งๆไว้ก็รู้ทัน ใช้จิตของเราสบายๆตามรู้ตามดูเอานะครับค่อยๆตามรู้ตามดูใช้เทคนิคของการปฏิบัติไปเรื่อยๆถ้าหลงนานเพลินนานแสดงว่าไม่มีสติถ้าเรารู้เรื่องที่คิดรู้เรื่องแล้วาคิดอะไรบ้างตอนนั้นสติไม่มีเพราะเราไม่รู้ฐานแต่เราไปรู้ความคิดเอาใหม่รู้ใหม่แล้วก็กลับมาที่ฐานทําไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับการฝึกทางเส้นนี้ต้องอาศัยความขยันและความเพียร ความเพียรเป็นเหตุใกล้ให้สติเกิดขึ้นเพียรอะไรเพียรตามรู้เพียรตามดูเพียรรู้ทันอารมณ์ทั้งหลายที่ปรุงแตง่งแล้วก็สังเกตจิตเราแล้วกลับมาเรื่อยๆที่วิหารธรรมวันนี้เราก็จะใช้หลักของสติเราจะสังเกตว่าวิหารธรรมของเราเนี่ยเดินนั่งสวดนมนต์กรรมาฐานต่าง,าง,างๆเกิดขึ้นเราอยู่ที่ฐานบ่อยไหมจิตฟุ้งซ่านไหมจิตบังคับไว้ไหมนั่นเราจะมีจิตกับวิหารธรรมที่สําคัญคือวันนี้ แล้วสติก็จะตามรู้ตามดูถ้าสติรู้ทันแล้วมันจะกลับอธิษฐานง่ายขึ้นต่อไปมันจะวางทุกข์ได้ง่ายขึ้นปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นจะรู้ทันมากขึ้นมันสังเกตเอาค่อยๆต่อเนื่องนะครับนั่งแล้วง,ง่วงบ้างก็ได้ขี้เกียจก็ได้ลำคาญก็ได้สุขก็ได้ปิติก็ได้แต่สายจิตเราจิตเราไหลไหมฟมุ้งไหมหลงไหมแต่ว่มันไม่รือรู้ทันอารมณ์ทั้งหลายนะครับ สังเกตเอานะครับค่อยตามรู้ตามดูก็ค่อยสังเกต